ก็ถือโอกาสครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากปิดโครงการก็ขอขอบคุณอาจารย์ธเนศนะที่ชวนมา แล้วก็ reader ทั้งสามท่านอาจารย์วรศิลป์อาจารย์คุ้มพงศ์อาจารย์เสา แล้วก็ผู้ร่วมวิจัยท่านอื่นๆอีก หกเจ็ดท่านนะที่แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ขอบคุณนาโนที่ดูแลอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้งานวิจัยครั้งนี้เสร็จสิ้นได้นะฮะ ก็ ขออนุญาตเข้าที่ตัวงานนะครับ งานผมจริงๆเนี่ยชื่อกำเนิดสถาปนิกสยามนะครับ บทบาทและก็อำนาจในสังคมสมัยใหม่ ในช่วง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยแปด นะฮะ ก็ เอ่อ โจทย์ ในการทำอันนี้เนี่ยก็ง่ายๆก็คือว่า เวลา เราพูดเรื่องความเป็นสมัยใหม่ในส่วนที่เป็นศิลปวัฒนธรรมเนี่ย โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมเนี่ยเรามักจะพูดถึงตัวแนวคิดหรือสไตล์ไอเดียงานสถาปัตยกรรม แต่ว่างานที่ผ่านมาส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจตัวที่เป็น เขาเรียกว่า เอ่อ องค์กรทางวิชาชีพของสถาปนิกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ผมก็เลยคิดว่า เอ่อ เนื่องจากว่าคนทำบ้างแต่น้อยก็เลยคิดว่าจะลองทำดูว่า ความเป็นสมัยใหม่ผ่านการก่อรูปของตัวสิ่งที่เรียกว่าวิชาชีพนะฮะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เน้นลงไปที่ตัวรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่จะมีการศึกษาทางประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมเยอะแยะมากมาย ผมเน้นมาที่ตัววิชาชีพเป็นหลักนะ แล้วก็ เอ่อ สมมติฐานก็คือว่า ตัวสิ่งที่เราเรียกว่าสถาปนิกเนี่ยเป็น เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ไม่ถึงร้อยปีที่ผ่านมานะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอ่านงานประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ย ในโดยเฉพาะในวงการสถาปัตย์เนี่ยเราจะพูดว่าสถาปนิกก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีอะไรนี่หมายถึงว่าก็คือช่างในแบบประเพณีนั่นแหละ โดยสรุปง่ายๆคือว่าอธิบายว่าสถาปนิกก็คือลูกหลานของช่างในอดีต แต่ว่าข้อเสนอในงานของผมคือผมจะเสนอว่าสถาปนิกไม่ใช่ลูกหลานของช่างนะฮะ แล้วก็ช่างก็ไม่ได้บรรพบุรุษของสถาปนิก สถาปนิกเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา คือแน่นอนเวลาเราดูตึกงานก่อสร้างในอดีตที่เราเรียกว่าช่างทำเนี่ย เออ ไอ ไอคนที่ทำหน้าที่ออกแบบหรือก่อสร้างตึกเนี่ยมีมานาน แต่ช่างกับสถาปนิกเนี่ยมันมีความต่างกันมากกว่าความเหมือน ในทัศนะผมนะ ผมจะเวลามีไม่เยอะนะ ผมก็จะพยายามผ่านไปเร็วๆ ถ้าใครสนใจก็จะมีงานให้ดูนะ แล้ว <coughs> และในงานศึกษาของผมเนี่ยพอทำไปสามปีจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็พบว่าศึกษาผ่านปัจจัยอยู่ห้าอันที่คิดว่าห้าส่วนเนี่ยคือส่วนที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสถาปนิกขึ้น หน่วยแรกที่ผมสนใจก็คือเรียกเรียกว่าวิธีการสร้างศัพท์บัญญัติว่าสถาปนิกคือใคร และอะไร อันที่สองคือศึกษาผ่านสมาคมวิชาชีพก็คือสมาคมสถาปนิกสยาม อันที่สามก็คือการสร้างโรงเรียนหรือสรุปรวบย่อคือการให้ปริญญาบัตร ในวงเล็บโดยเฉพาะปริญญาตรีนะฮะ อันที่สี่ก็คือการสร้างความรู้แบบไทยนะฮะในความหมายที่ผมสรุปไว้ก่อนเลยความรู้แบบไทยก็คือว่าต้องเป็นการดึงความรู้ในอดีต อธิบายผ่านกระบวนการหรือมาตรฐานหรือเครื่องมือแบบตะวันตก หรือสากล ความรู้แบบไทยเพียวๆแบบว่าขุดมาจากอดีตเช่นลงรักปิดทองทำยังไงเนี่ยไม่ใช่ความรู้แบบไทยในสมัยใหม่มันจะถูกจัดเป็นช่าง เชยโบราณและไร้สถานะ ตราบใดก็เมื่อใดก็ตามที่คุณอธิบายความรู้ในอดีตผ่านเครื่องมือวิธีการแบบสมัยใหม่หรือจริงๆก็คือแบบที่เป็นตะวันตกที่อยู่ในภาพของความศิวิไลซ์เนี่ยเมื่อนั้นก็จะเป็นความรู้แบบไทย ที่เหมาะสมนะฮะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องกระบวนการสร้างกฎหมายเพื่อรองรับวิชาชีพนะฮะนี่คือห้าส่วนในในตัวงานก็จะแบ่งเป็นห้าบทประมาณนี้นะฮะ ในปีแรกผมพูดถึงเรื่องตัวศัพท์บัญญัติไปนะฮะทีนี้ก็จะรีวิวคร่าวๆก็คือว่าตัว ไอ้คำไอ้ศัพท์คำว่าสถาปัตยกรรมหรือสถาปนิกเนี่ยมันเป็นคำแปลมาจากภาษาอังกฤษก็จากที่คนทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะ architect กับ architecture นะฮะแต่ว่าเนี่ยเป็นการแปลโดยโดยรัชกาลที่หกโดยคนที่อยู่ในภาพซ้ายคือหม่อมเจ้าอิทธิเทพสารกฤดากรซึ่งเป็นคนไทยที่มีโอกาสไปเรียนวิชาที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมอย่างจริงจังในในตะวันตกคือในฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนแรกๆนะฮะพอกลับมาเนี่ยก็ ผมคิดว่าในในกระบวนการช่วงนี้เนี่ยซึ่งจะจะไม่ขอลงรายละเอียดนะในช่วงเวลาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีจนมาถึงหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรเนี่ยมันทำให้วงการก่อสร้างเนี่ยมันเกิดที่เป็นช่างแต่เดิมเนี่ยซึ่งรวมๆกันเรียกว่าช่างเนี่ยมันมีการแตกตัวออกไปเยอะมาก แล้วก็คนหลายกลุ่มเนี่ยไม่ยอมรับที่จะจับตัวเองเข้าไปอยู่ในช่างต่อไปแยกออกไปเป็นอะไรบ้างเช่นแยกออกไปเรียกว่านายช่าง นะ แยกออกไปเรียกว่าอะไรบ้างวิศวกร นะฮะและแยกออกไปเป็นสถาปนิก นายช่างวิศวกรและสถาปนิกเนี่ยไม่ไม่เรียกตัวเองว่าช่าง แล้วก็กระบวนการ ในรอบประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีช่วงเวลานี้เนี่ยพยายามอธิบายว่าตัวเองเนี่ยต่างจากช่างอย่างไร นะฮะเป็นทุกกระบวนการนะวิศวกรก็เป็นและสถาปนิกเองก็เป็นนะนั้น ในบทแรกที่ผมพูดเนี่ยคือหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรแล้วก็สถาปนิกยุคบุกเบิกรุ่นแรกเนี่ยพยายามจะ define ขอบเขต boundary ของวิชาชีพตัวเองว่าสถาปนิกมันคือใครและต่างออกจากช่างแบบไหนนะฮะ ซึ่งวิธีที่ผมใช้ก็คือไปดูงานเขียนของหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรแล้วก็ ของกลุ่มสถาปนิกยุคแรกเนี่ยโดยสรุปเนี่ยเราจะพบว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยโดยหลักเนี่ยนอกจากพูดเรื่องวิชาการวิชาชีพที่ดูเหมือนการให้ความรู้ทั่วไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งของบทความในยุคแรกเนี่ยก็คือช่วงประมาณ สองพันสี่ร้อย ต้นทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย เป็นการครึ่งหนึ่งของข้อเขียนทั้งหมดนี้เป็นการสร้างขอบเขตพื้นที่ตัวเองว่าสถาปนิกคือใครและพยายามจะเคลียร์กับสังคมว่าตกลงสถาปนิกคืออย่างนี้นะทำอย่างนี้นะดีกว่าแบบนี้นะและในขณะเดียวกันเนี่ย การ define หรือนิยามตนเองเนี่ยก็นิยามตัวเองเพื่อแยกออกจากช่างอันที่หนึ่งแบบโบราณและอันที่สองก็คือแข่งกับกลุ่มที่เรียกว่านายช่างหรือวิศวกรไปด้วย การแข่งขันนี้เพื่อจะจับสถานะทางวิชาชีพของตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่ยอดสุดของพีระมิดทางสังคมหรือในวงการก่อสร้างทางสถาปัตยกรรม อ่านะฮะ ก็ในตัวบทแรกเนี่ยผมก็จะพูดถึงถึงการ ต่อสู้กันทางผ่านศัพท์บัญญัตินะฮะ นายช่างวิศวกรก็พูดว่าตัวเองต่างจากช่างและดีกว่าสถาปนิกอย่างไรสถาปนิกเป็นเพียง subset ของนายช่างและวิศวกรสถาปนิกก็บอกตัวเองไม่ใช่ subset ตัวเองเป็นยอดสุดของพีระมิดที่คุมทุกทุกสาขาวิชาเอาไว้คือเหมือนกับว่าถ้าในการก่อสร้างตึกนึงต้องประกอบด้วย ห้าหก ส่วนสถาปนิกคือยอดสุดที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนช่างก็ สู้ไม่ได้ก็กลายเป็นช่างกระจอกกระจอกต่อไป อย่างเงี้ย นั่นคือส่วนส่วนแรกนะฮะก็ในบทที่หนึ่งเนี่ยก็ผลสำเร็จของกระบวนการนี้ก็จะทำให้ภาพลักษณ์หรือ image ของสิ่งที่เราเรียกว่าที่คนปัจจุบันมองว่าสถาปนิกคือใครเนี่ยแม้ว่าจะไม่ ไม่เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดแต่ผมว่ามันมีภาพรวมคร่าวๆอันหนึ่งก็คือสถาปนิกเป็นสิ่งที่ เป็นบุคคลที่เป็นผลรวมกันของระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่นี่นี่คือภาพรวมๆซึ่งยังส่งผลถึงปัจจุบัน หน่วย หน่วยที่สองที่ใช้ในการศึกษาคือผมผมศึกษาตัวสมาคมวิชาชีพก็คือสมาคมสถาปนิกสยามซึ่งเริ่มขึ้นสองสี่เจ็ดเจ็ด หม่อมเจ้าอิทธิเทพสารเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะคนที่สองคือพระสาโรจน์รัตนนิมมาน นะฮะเป็น ที่ทำงานกรมศิลป์แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมคนแรกคนที่สามหม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤษดากร คนที่สี่หม่อมเจ้าโวทยากรวรวรรณเป็นสถาปนิกกรมรถไฟ อาจารย์ศิววงศ์กุญชร ณ อยุธยาเป็นอาจารย์คณะสถาปัตย์จุฬา อาจารย์นาถโพธิประสาทเป็นผู้ก่อตั้งคณะสถาปัตย์จุฬา หลวงบุรกรรมโกวิทเป็นสถาปนิกกรมโยธานะฮะทั้งเจ็ดท่านนี้เป็นผู้ ผู้บุกผู้ผู้ตั้ง เอ่อ เจ็ดคนนี้เนี่ยผมลงไปศึกษาภูมิหลังแล้วสรุปมาว่ามันจะส่งผลสำคัญกับการจัดวางว่าสถาปนิกควรอยู่ตำแหน่งไหนในสังคมแล้วก็สถาสมาคมสถาปนิกสยามควรอยู่ตำแหน่งแบบไหนในสังคมก็คือว่า ทั้งหมดนี้จะพบว่าเจ็ดคนเนี่ยมีสามคนเนี่ยมีชาติกำเนิดสูงมากก็คือ คือคือหม่อมเจ้าก็ถือก็ถือว่าสูงนะฮะหม่อมเจ้าแล้วก็ อีกสองท่านเนี่ยเป็นลูกหลานตระกูลขุนนาง นะฮะและโดยแทบทั้งหมดเนี่ย หกในเจ็ดคนเนี่ยสืบสายตระกูลช่างแบบโบราณด้วย นะฮะ มีเพียงมีเพียงคนเดียวคือหลวงบุรกรรมโกวิทที่อาจจะเรียกว่าเป็นลูกชาวบ้านจริงๆนะฮะ อาจารย์นาถจริงๆก็ลูกชาวบ้านแต่ว่าตามประวัติเนี่ยอาจารย์นาถก็คือคือพ่อพ่อก็เป็นช่างแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่างหลวงแต่ก็คือเป็นช่างเพราะฉะนั้น พูดได้ว่ามีหลวงบุรกรรมคนเดียวที่เป็นคนที่พูดได้ว่าไม่มีทุนทางวัฒนธรรมสักเท่าไหร่ส่วนที่เหลือนี่มีต้นทุนทางสังคมและวัฒนธรรมสูงมากนะฮะ อย่างที่บอกว่าเป็นเครือข่ายชนชั้นนำระดับสูงในสังคมไทยมีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศ หกถึงเจ็ด คนมีหลวงบุรกรรมคนเดียวที่ศึกษาจากในประเทศนะแล้ว หกถึงเจ็ด คนนี้ก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำทางสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นโบซาลิเวอร์พูลหรือเคมบริดจ์นะเพราะฉะนั้น พวกนี้เป็นทุนต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมแล้วคนกลุ่มนี้แหละคือคนที่มาเริ่มสมาคมสถาปนิกสยามเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภูมิหลังทางวัฒนธรรมประเพณีชนชั้นชาติกำเนิดเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ตัวสมาคมสถาปนิกสยามเนี่ยถูกคนกลุ่มแรกคนกลุ่มจัดตั้งเนี่ยมี จัดวางสถานะว่าค่อนข้างจะเป็น โดยสรุปก็คือเป็นค่อนข้างเป็นสมาคม elite ดีกว่านะฮะเอาแบบง่ายๆรายละเอียดต้องดูรายละเอียด มีข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือว่า อยากจะอธิบายว่าคือเนื่องจากหลวงบุรกรรมเนี่ยมีภูมิหลังที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะฮะ นั้นเราจะเห็นคอนฟ lict เล็กๆไม่มากหรอกนะฮะแต่นิดหน่อยที่ชี้ให้เห็นร่องรอยของการก่อรูปสมาคมที่มีความจะเป็นรูปแบบอื่นได้ถ้าเกิดว่าภูมิหลังของผู้ก่อตั้งไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือว่าในช่วงก่อตั้งเนี่ย มีการพูดว่าสถาปนิกสมาคมเนี่ยควรจะมีใครบ้างหลวงบุรกรรมเนี่ยก็ผมคิดเองว่าจากพื้นเพที่ไม่ได้เทรนมาทางสถาปนิกโดยตรงแล้วก็เป็นลูกชาวบ้านและอะไรเงี้ยก็พยายามจะบอกว่าสมาคมสถาปนิกสยามควรรับสมาชิกเป็นสี่ประเภทซึ่งรวมถึงพวกช่างเขียนแบบก่อสร้างช่างตรวจงานสถาปนิกเป็นหนึ่งในสี่ เอ่อปรากฏว่าหม่อมเจ้าอิทธิเทพสารปฏิเสธอย่างรุนแรงแล้วบอกว่าไม่เอาหรอก สมาคมนี้ต้องมีแต่สถาปนิกเพราะว่าคนที่เหลือพวกนั้นเนี่ยควรจะเป็นคนที่ขึ้นต่อสถาปนิกอยู่ในโอวาทสถาปนิกมากกว่าและสถาปนิกคงจะรังเกียจถ้ามีอีกสามวิชาชีพนั้นมาอยู่ด้วย เงี้ยนะ นี่เป็นเป็นตัวอย่างเล็กๆอันหนึ่งที่เห็นว่าตัวสมาคมสถาปนิกนี่ก่อรูปขึ้นมาเป็นสมาคมอีลิท นะ อ่ะนี่คือส่วนที่บทที่สองที่ผมเล่า ที่ว่าด้วยเรื่องการก่อรูปของสมาคมอันที่สามคือผมพูดถึงโรงเรียนทางสถาปัตยกรรมก็มีการผลักดันมาตลอดอย่าง เอ่ออย่างอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็ในบทที่สามเอ้ยว่าด้วยเรื่องโรงเรียนเนี่ยผมพูดไปในปีที่ผ่านมานะฮะก็พูดว่ามีความผลักดันจากสถาปนิกเพื่อจะสร้างหลักสูตร จนไปถึงระดับชั้นสูงสุดณช่วงเวลานั้นก็คือระดับปริญญาตรีในภาพนี้เป็นภาพของนักเรียนรุ่นแรกที่คณะสถาปัตย์จุฬา ไอตัวโรงเรียนสถาปัตย์เนี่ย มันยังไม่มีหรอกนะมันก็เป็นช่าง แต่พอประมาณช่วงประมาณรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่หกเนี่ยก็ไปตั้งโรงเรียนเพาะช่างขึ้นนะฮะแล้วก็มีหลักสูตรที่อาจจะเรียกว่าเป็นสถาปัตยกรรมเกิดขึ้นในที่นั้นบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เต็มตัวจนต่อเมื่ออาจารย์นาถโพธิประสาทเนี่ยกลับมาแล้วก็ใช้ภูมิหลังแล้วก็เครือข่ายอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยท่านก็เลยว่าควรจะจัดวางวิชาสถาปัตยกรรมไปในไปเป็นสถานะที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะแล้วก็ผลักดันจนไปเป็นแบบระดับปริญญาตรี ตัวเนื้อหาวิชาเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเป็นสากลสมัยใหม่ ในรายละเอียดตรงนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันก็คือว่า หลวงบุรกรรมโกวิทอีกแล้วนะฮะซึ่งเป็นคนที่มีพื้นเพและภูมิหลังประหลาดเนี่ย นอกกลุ่มมากเนี่ยก็พยายามจะสร้างโรงเรียนที่มีมาตรฐานไปอีกแบบคือโรงเรียนสถาปัตยกรรมที่รับพวกช่าง เหมือนมาต่อยอด นะฮะเพื่อจะมาแข่งขันเพื่อจะให้เป็นปริญญาตรีทางสถาปัตยกรรม แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะฮะแล้วคือคือโรงเรียนที่สุดของของหลวงบุรกรรมความตั้งใจก็คืออยู่อุเทนนั่นแหละ ปัจจุบันก็อยู่ข้างๆในอุเทนกับสถาปัตย์จุฬาเนี่ย นะฮะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในแง่ของจำนวนนักเรียนหรืออะไรเพราะว่าหลวงบุรกรรมเนี่ยค่อนข้างแบบเปิดมากบอกว่าจะรับคนที่แบบว่าเป็นช่างเข้ามาเรียนเพิ่มเติมตอนเย็นหรือข้าราชการและฝึกในวิชาทางทักษะมากๆนะฮะเช่นรังวัดทำถนนเขียนแบบอะไรเงี้ยซึ่งดูแบบมันมันไม่ได้มีออร่าอะไรเท่าไหร่แต่แต่สถาปัตย์จุฬาจะเรียนพวกว่าพวกวิชาดีไซน์ความคิดสร้างสรรค์คือดูแล้วมันกลายเป็นบุคคลที่มันมีอะไรที่พิเศษเหนือมนุษย์ปกติขึ้นมานะฮะคือคือแบบพูดพยายามให้เห็นภาพนะนี่ก็คือ จุฬาอุเทนเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันก็สุดท้ายก็แนวแบบสถาปนิกสถาปัตยกรรมที่เรารู้จักกันอยู่ปัจจุบันก็คือเป็นแนวแบบที่จุฬาและอาจารย์นาถเนี่ยดันจนประสบความสำเร็จและกลายเป็นต้นแบบของของการเรียนการสอนทางสถาปัตยกรรมในประเทศไทยแทบจะทั้งหมด อ่านี่คือส่วนบทที่สามส่วนที่สามที่ศึกษาส่วนที่สี่เนี่ยคือ คือเรื่องวิชาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมเมื่อกี้ผมเกริ่นไปในสไลด์แรกแล้วว่าความรู้ที่ทางสถาปัตยกรรมที่เป็นยอดสุดของความรู้ที่ได้รับการยอมรับคือความรู้ที่เป็นความรู้แบบไทย แบบไทยในที่นี้คือต้องเป็นความรู้ที่อ้างอิง เอ่อโบราณแต่อธิบายมันใหม่ในมาตรฐานสมัยใหม่แบบตะวันตก ผมก็ไม่มีรายละเอียดจะไม่ไม่อยากจะพูดรายละเอียดเพราะเวลาน้อยเหมือนกันก็เลยโชว์จากสไลด์นี้นี่เป็นตัวอย่างงานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับตำราความรู้ที่เรียนกันโรงเรียนในโรงเรียนสถาปัตยกรรมยุคแรกๆนะฮะ ภาพขวาเนี่ย เอ่อ เป็นภาพของนายช่างเอ่อเป็นภาพของการพยายามหา curve หรือเส้น curve โค้งของหลังคาทรงไทย นะที่ ที่ได้รับการพูดถึงว่ามันมีความงดงามมาก อาจจะถึงระดับโลกเลย เถียงกันไปเถียงกันมาก็เลยใช้วิธีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จับเข้าเลขาคณิตคำนวณมาเป็นสูตรว่านี่คือสูตรในการสร้าง curve หลังคาไทยที่สวยงามที่สุด นะภาพซ้ายเนี่ยเป็นความรู้เกี่ยวกับเรือนไทยนะฮะ ก็เรือนไทยเนี่ยถ้าคุณไปดูตำรามันก็จะมีประเภทหลายอย่างนะฮะถ้าใครเขียนอธิบายอย่างเร็วนะใครเขียนแบบช่างประเพณีเช่นแบบสร้างเรือนไทยในอดีตในเชิงความรู้ต้องมีฤกษ์ยามงามดีดูดินดูอะไรดูทรง เป็นความรู้ที่ก็ ธรรมดาอย่างนั้นๆ แต่ความรู้แบบนี้คือความรู้ที่เอาเรือนไทยมาวิเคราะห์ผ่านส่วนทรงทางเลขาคณิตแบบสมัยใหม่ตามมาตรฐานตะวันตกจนเกิดได้เป็นในลักษณะที่อาจจะเรียกกันว่าเป็น golden section แบบไทยๆวิธีการสร้างความรู้แบบนี้คือความรู้แบบไทยสามารถจะอธิบายเรือนไทยว่ามี golden section สามารถอธิบายว่าหลังคา curve ของเรือนของของวัดวาอารามเนี่ยมีสัดส่วนทองคำแบบที่ไม่ต่างจากกรีกโรมันมี ประมาณอย่างนี้นะฮะนั้นนี่นี่คือการสร้างความรู้แบบไทย งั้นความรู้แบบนี้เท่านั้นจะเป็นความรู้ที่ได้รับการยอมรับในสังคมไทย ในวงการสถาปนิก อ่ะ แล้วเดี๋ยวนะนี่นี่คือสี่ส่วนเป็นการความสร้างพยายามสร้างสถานะ privilege ของสถาปนิกในในในสังคมสมัยใหม่ แต่สี่อันที่สร้างมาเนี่ยก็ จะเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่นะฮะก็ประสบความสำเร็จนะทุกคนก็รู้จักสถาปนิกเพิ่มมากขึ้นนู่นนี่นั่นมากขึ้นตามที่ผมอธิบายมาแต่สุดท้ายเนี่ยสถาปนิกก็ไม่มีงานทำอยู่ดี ยาวจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยแปด เนี่ยนี่ก็เป็นจดหมายที่ของสถาปนิกที่ชื่อสิริชัยนฤมิตเลขาการเขียนลงในวารสารอาสาตัดพ้อถึงความเศร้ารันทดของวิชาชีพสถาปนิก คือว่า ผมขออนุญาตอ่านนะความต้องการของประชาชนในการใช้สถาปนิกได้เพิ่มขึ้นตามส่วนไม่ไม่ไม่นี่คือไม่เลยนะฮะไม่เหมือนกับธนาคารเจ้าของที่ดินคหบดี หัวหน้าหน่วยราชการกลุ่มคนเหล่านี้เขาใช้สถาปนิกเหมือนใช้คนสวน ถ้าสถาปนิกไม่ยอมทำตามความประสงค์ก็ไปจ้างช่างเขียนแบบที่คอยสนองความต้องการอยู่แล้ว ในในระยะสิบปีที่แล้วมาจนเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเกือบไม่มีสถาปนิกคนใดเลยในเมืองไทยหมายถึง สองพันห้าร้อยแปด นะ เกือบไม่มีสถาปนิกคนใดเลยในเมืองไทยที่ดำรงอาชีพอยู่ได้โดยไม่มีโดยไม่กินเงินเดือนราชการหรือองค์การเป็นหลัก คือสถาปนิกเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ส่วนใหญ่เข้ามาถ้าจะปฏิบัติจริงๆก็มารับราชการถ้าเอกชนเนี่ยตายหมายถึงในยุคแรกนะ เพราะไม่ไม่ไม่มีใครจ้างสถาปนิก สภาพอันน่าทุเรศนี้น่าทุเรศยิ่งขึ้นเมื่อคำนึงถึงความจริงที่ว่าในเวลาเวลาดังกล่าวความเจริญทางบ้านเมืองนี้มากขึ้น นะฮะแต่สถาปนิกไม่ได้เจริญงอกงามขึ้นเลยในขณะที่แพทย์หนุ่มจากมหาวิทยาลัยที่ขยันขันแข็งอาจใช้เวลานอกโรงพยาบาลหากินโดยสุจริตเก็บหอมรอมริบเป็นทุนในการศึกษาต่อต่างประเทศแต่ไม่มีสถาปนิกคนใดเลยที่จะทำเช่นนั้นได้แม้จะขยันขันแข็งปานใด ผมคิดว่านี่เป็นประโยคที่เป็นภาพตัวแทนของวงการสถาปนิกในประมาณ สองพันห้าร้อย ต้นๆที่ถึงแม้ว่าจะตั้งสมาคมแล้ว มีวารสารของตัวเองมีโรงเรียนที่ให้ปริญญาตรีแต่แต่สถาปนิกก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมนะฮะเพราะว่าช่างเจ๊กหรือช่างจีนหรือผู้รับเหมาเนี่ยที่มีความคุ้นเคยกับกับตลาดมากกว่าเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสถาปนิกเรียกร้องค่าแบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนทั่วไปในปัจจุบันก็ไม่เข้าใจ ค่าแบบคืออะไรค่ามันสมองเนี่ยไม่เข้าใจ นะฮะ ผู้รับเหมาก็สามารถทำบ้านได้ตามต้องการนี่คือปัญหาดังนั้นมันจึงมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สถาปนิกคงทนไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เลย ใช้เครือข่ายทั้งหมดผลักดันเพื่อออกกฎหมายในการควบคุมการก่อสร้างในประเทศเพื่อให้อำนาจกับสถาปนิกในการเป็นผู้ออกแบบ ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยจะนำมาสู่การออกพรบสถาปนิก สองพันห้าร้อยแปด ปีใกล้ๆกับที่คุณคุณเมื่อกี้ฮะ นฤมิตเลขาสิริชัยเนี่ยบ่นว่าตัวเองไม่มีงานทำเนี่ยนะแต่โอเคการผลักดันกฎหมายวิชาชีพเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะ เวลาผมพูดถึงการผลักดันกฎหมายเนี่ยผมอยากจะพูดเอาไว้ก่อนในแง่ที่นี้ที่ว่าการก่อสร้างตึกเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรบางอย่างที่ต้องมีการควบคุมอยู่นะฮะ คือมันไม่เหมือนกับ อาชีพแบบเอ่อออกแบบอื่นๆที่โอเคว่าอาจจะใครเก่งก็ทำได้แต่ว่าในเรื่องการก่อสร้างเนี่ยมันก็มีเซนส์บางอย่างคล้ายๆกับหมอคือว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตอยู่เช่นถ้าสร้างไม่ดีคนก็ตายตึกก็พังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาผมจะพูดเกินหนึ่งร้อยตารางเมตรก็พูดดูง่ายๆก็คือสิบเมตรคูณสิบเมตร จะต้องใช้สถาปนิก นะฮะจะออกแบบหรือไม่ออกแบบเรื่องนะจะเซ็นและรับค่าตงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องใช้สถาปนิกเซ็นแบบในนั้นซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยก็เลยทำให้ผู้รับเหมาช่างเจ๊กช่างจีนที่อาศัยประสบการณ์และความชำนาญในอดีตสามารถที่จะทำแบบได้แล้วก็พูดคุยซินเซียกับชาวบ้านแต่ว่าสถาปนิกเนี่ยด้วยสถานะทั้งความรู้จากตะวันตกที่เข้ามาทั้งจากปูมหลังเครือข่ายของคนที่เป็นสถาปนิกรุ่นแรกที่ค่อนข้างจะเป็นเครือข่ายชนชั้นสูงเนี่ยได้จัดวาง position สถาปนิกในค่อนข้างเป็น elite เข้ากับคนธรรมดาไม่ค่อยได้ แล้วไปเรียกเรียกเก็บค่าค่าอะไรบางอย่างที่เป็นค่ามันสมองอีกซึ่งคนไม่รู้เรื่อง จบ เพราะฉะนั้นพรบกฎหมายพระราชบัญญัติสถาปนิกสองพันห้าร้อยแปดจึงเป็นเหมือนเส้นตัดที่สำคัญและเป็นตัวจบของงานวิจัยผมว่ามันเป็นจุดตัดที่ทำให้สถาปนิกสามารถสถาปนาอำนาจตัวตนแล้วก็บทบาทลงในสังคมสมัยใหม่ได้เพราะนับตั้งแต่นั้นมาสถาปนิกก็ก็ แม้ว่าจะไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศนะย้ำแต่ว่าก็ทำให้สถาปนิกเนี่ยสามารถที่จะมีงาน ขึ้นได้เยอะทีเดียว นี่คือเนื้อหาหลักๆนะฮะในในในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะพูดว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ห้าส่วนที่ก่อรูปสถาปนิกจนเราดูเสมือนหนึ่งว่าสถาปนิกในปัจจุบันเนี่ยมีความมั่นคง แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นวิชาชีพที่แม้จะไม่ elite มากแต่ก็อยู่ในกลุ่ม elite เป็นท้ายตารางของ elite ก็ได้ประมาณอย่างนี้แต่ก็ผมผมก็ยังจัดว่าเป็นค่อนข้างกลุ่มวิชาชีพ elite ที่อยู่นอกเหนือความจำเป็นขั้นพื้นฐาน นะฮะเออ คือคือไม่ใช่ว่าปัจจุบันแม้ถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่ใช่ประสบความสำเร็จอะไรมากนะฮะดูจากในภาพในภาพเนี่ยเป็นการบรรยายสัมมนา ไม่ใช่ของสถาปนิกนะแต่เป็นของซินแส แล้วดูคนนะฮะ เยอะมากซึ่งไม่มีงานสัมมนาที่ไหนของสถาปนิกจะมีคนเยอะขนาดนี้มาก่อนแม้ว่าจะจ้างสถาปนิกจากต่างประเทศมาก็ไม่เยอะเท่านี้นี่ถึงขนาดสองชั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นซินแสเนี่ย เป็นคู่แข่งของสถาปนิก ที่สำคัญในปัจจุบัน มาก และเขาไม่แคร์ลายเส้นด้วย นะฮะเพราะว่าสถาปนิกกลับ ด้วยด้วยซินแสเนี่ยทำให้สถาปนิกถูกกดกลายเป็นช่างเขียนแบบอีกครั้ง นะฮะ คือกฎหมายบอกให้มีลายเซ็นใช่ไหมเอาก็ซื้อลายเซ็นเองนั่นแหละแต่ว่าซินแสเนี่ยออกแบบ แต่ซินแสเขียนแบบไม่ได้งั้นเองก็ไปเขียนแบบมาเซ็นให้ด้วยแต่เขียนแบบตามซินแส เพราะฉะนั้นนี่คือการแข่งขันในปัจจุบันที่ทำให้ นี่เอ่อคือที่ผมตั้งว่าสถาปนิกในความเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นไม่สมัยใหม่อะไรเงี้ยนี่คือนี่คือพยายามเป็นประเด็นที่พยายามจะชี้ว่า ตกลงแล้วเนี่ย เนี่ยคือปัจจัยบางอย่างที่มันยังฝังอยู่ในสังคมไทยอยู่นะฮะแล้วมันก็เข้ามาต่อรองแข่งขันกับความรู้สมัยใหม่คือถ้าเกิดเรามองสถาปนิกเป็นความรู้สมัยใหม่ ความรู้แบบนี้เนี่ยก็เป็นความรู้แบบที่ฝังมาจากความรู้แบบจารีตดั้งเดิมเนี่ยมันก็ยังแข่งขันกันอยู่แม้ในทั้งปัจจุบันนะฮะ และไม่ใช่เพียงแค่นั้น เออ แม้จะไม่เชื่อในสินแสเลยก็ตามเนี่ยในวงการสถาปนิกเองก็ไม่ได้ไม่มีความมั่นคงมากนะฮะ ก็ จากการประชุมล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานสถาปนิกในภาพนี้เป็นงานบ้านและสวน เป็นงานที่คาบเกี่ยวกับงานคืองานเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกการก่อสร้างในประเทศไทยปัจจุบันมีหลายงานที่ดังๆหน่อยก็มีงานอาสาก็คืองานสถาปนิก กับงานบ้านและสวนใช่ไหมสองงานนี้เนี่ยผมเพิ่งได้ทราบมาเมื่อไม่นานว่างานบ้านและสวนเนี่ยในปีที่ผ่านมาจำนวนคนเข้าดูสองล้านกว่า แต่งานสถาปนิกเนี่ยประมาณสี่แสนกว่า นะ นั้น ผมคิดว่าตัวเลขนี้มันบอกนัยยะอะไรบางอย่างว่าสถาปนิกไม่ได้มีความสำคัญ งานบ้านและสวนเนี่ย คำถามคือทำไมผมคิดว่าหนึ่งก็คือ คือสไลด์เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงความเชื่อแบบประเพณีดั้งเดิมโบราณไสยศาสตร์เหนือธรรมชาติที่ยังอยู่แต่ในด้านนี้ผมกำลังจะพูดถึงการจัดวาง position ของสถาปนิกเองด้วย การที่บ้านและสวนสองล้านสถาปนิกงานสถาปนิกสี่แสนนี่ผมคิดว่าเป็นผลพวงของการวาง position สถาปนิกในรอบ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผ่านมาซึ่งทำตัวพิเศษเหนือในนามของความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรก็ตามเนี่ยหรืองานศิลปะที่ดูมีค่า ดูมีอะไรที่มันมากเกินกว่าอาคารทั่วไปถ้าย้อนกลับไปดูงานเขียนของสถาปนิกรุ่นแรกๆเนี่ยจะพูดเสมอว่า ตึกอาคารที่เราเห็นเนี่ยอย่ามองรวมกันว่าเป็นสถาปัตยกรรม ตึกพวกนี้เราต้องแยกหนึ่งอาคารคือสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีศิลปะลักษณะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เรียกสถาปัตยกรรม สองสถาปัตยกรรมที่ต้องใช้สถาปนิกทำเพราะมีศิลปะลักษณะหรือความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรก็ตามผมคิดว่าประเด็นนี้แหละคือตัวชี้ขาดสำคัญที่มันทำให้ ตัวสถานะของสถาปนิกเนี่ยแยกตัวเองออกจากสังคม นะและจริงๆแล้วคนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็เลยรู้สึกว่า ไม่คุ้นเคย กับอะไรกับสถาปนิกคุ้นเคยอย่างเดียวคือสถาปนิกที่ไปทำอย่างอื่นนะเช่นไปเป็นดาราเป็นอะไรนู่นนี่แต่สถาปนิกที่เป็นวิชาชีพจริงๆเนี่ยผมคิดว่า อยู่ในสถานะที่ไม่ได้ดีอะไรมากถ้าปราศจากกฎหมาย รับรองตกงาน นะ ก็นี่คือทั้งหมดของงานวิจัยนะขอบคุณมาก
คำถามแรกคือ เรื่องนี้มันอธิบายเด็กช่างกลตีกันได้ไหมครับคำถามที่สองก็คือ ที่ประเทศอื่นเขามีการสถาปนาให้เป็นยอดมนุษย์อย่างนี้บ้างไหมครับแล้วก็คำถามที่สามคือ นี่มันอธิบายทัศนะทางการเมืองของบิลเลวาลินได้ไหมครับจบครับ
คืออย่างแรกเนี่ยปัญหาช่างกลเนี่ยคือผมเขียนทิ้งไว้ในนี้บ้างผมคิดว่าเกี่ยวนะฮะก็คือแต่ว่าเราจะไปพูดปัญหาที่สองเลยว่าสถาปนิกเนี่ยไม่ใช่ในกรณีไทยนะที่ดูดูดูมี privilege ผมก็คิดว่าทุกสังคมเป็น เอ่อคือการก่อสร้างในอดีตเนี่ยอย่างเรเนซองส์เนี่ยคือมันไม่มีสิ่งที่เรียกสถาปนิกมันเหมือนกับว่าเป็นช่างฝีมือกับ scholar ในอดีตนะที่มันรวมกันแต่ว่าพอสถาปนิกมันเหมือนรวมสองสิ่งนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมสองสิ่งนี้เนี่ยตัวสถาปนิกก็เลยดูในทุกสังคมนั่นแหละจะมีลักษณะที่มีบางอย่างที่พิเศษแต่อาจจะไม่ถึงยอดมนุษย์ เปรียบให้มันดูชัดเจนขนาดนั้นแต่ในกรณีไทยผมคิดว่ามากกว่าที่อื่น อย่างญี่ปุ่นหรือที่อะไรที่ผมไปดูมาเนี่ย มันก็มีอาชีพวิชาชีพช่างวิชาชีพอะไรแต่ว่าความต่างหรือช่องทางหรือการ กดทับกันระหว่างอย่างเงี้ยมันไม่เยอะเท่าในกรณีสังคมไทยแล้วผมว่าปัญหาช่างกลเนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งผมก็จะบอกว่าเนี่ยพูดไปเลยก็คือว่าในงานเขียนยุคแรกๆเนี่ยของหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรเนี่ยอธิบายว่า เป็นลำดับชั้นพีระมิดมากเลยคือเราไม่ได้มองวิชาสถาปนิกช่างอื่นๆเนี่ยเป็นลักษณะเท่ากันมีความทักษะต่างกันแต่หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรเนี่ยพูดพูดในบทความที่แกเขียนว่าการเปลืองชีวิตของนักเรียนที่จะต้องเป็นกา และแกก็บอกว่าคนเรียนไม่เก่งไม่สามารถสถาปนิกได้เนี่ยเป็นเหมือนกากชานอ้อยนั้นคนพวกนี้ไปฝึกเป็นพวกช่างเขียนแบบช่างก่อสร้างในนั้น นั้นทัศนะแบบนี้เนี่ยมันมันทำให้ช่างก่อสร้างหรือพวกช่างหรืออื่นๆเนี่ยมันอยู่ในสถานะแบบพีระมิด มันไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นด้านวิชาชีพอื่นที่มาเสริมกันในระดับเป็น horizontal อันนี้เจอกฎข้อเขียนนี้เข้าไปมันเป็น vertical ช่างเขียนแบบก่อสร้างคือคือมันกากของสถาปนิกอะ